โอ้โห
ย้อนไปเมื่อสมัยเมโสโปเตเมีย
จากน้ำหนัก 200
เติบโตใช่เติบ200เหลือประมาณ 40มันก็กินอาหารข้าวจานนั้นอ่ะ
เฮ้ย โหแม่งโคตรเวอร์มาแล้วครับผม
มันเลย นานเหมือนกันนะ
เฮ้ยไม่นานไม่นานร้านนี้อร่อยผมบอกเลย
นานมากเลย สั่งอะไรมา
กะเพราหมูสับไข่ดาว
เอ้ยนี่คุณดูของผมก่อนกะเพราไก่ที่ผมสั่งมาเมื่อเช้า
จริงๆทำไมซื้อข้าวกล่องมันผมไม่ค่อยอร่อยอะข้าวกล่องอะมันทำนานแล้วไง
ไม่แต่ร้านนี้เขาทำสดใหม่ทุกเช้าเลย
เหรอผมลองชิมหน่อยแล้วกันลองชิมเลยนะ
ชิมเลย เป็นไง
หืม อร่อย
และคลิปนี้มีสปอนเซอร์
และคลิปนี้ เย
แน่นอนครับจากคลิปนี้เรามีสปอนเซอร์แล้วก็คือครัวย่าตุ
้ โอเคครับ
อาหารไทยในสไตล์อาหารสุขภาพ
มันเป็นยังไงครับ
ไม่มีน้ำมัน
อ้าวอย่างนี้ก็ขับรถไม่ได้เด็
ใช่ครับอะไรอย่างนั้น <laughs> ลูกค้าอย่าเพิ่งเล่นลูก
อ๋อกดด้วยกับลูกค้า
ช่วย ไม่มีน้ำมัน
ไม่มีน้ำมัน
ไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูด
สุขภาพดี
ไม่มีข้าว
อ้าวกินไงวะเนี่ย
ไม่มีกับไม่เหลืออะไรแล้ว
ลูกค้า
Toilet chain.
สวัสดีครับพบกับรายการ
สวัสดีครับ เปลี่ยนที่นั่งโอ้แผ่นดินไหว
เป็นที่นั่ง <laughs> ดูว่าแผ่นดินไหวเลยว่าเปิดตัวกันอย่างยิ่งใหญ่
คือถ้าที่สหรัฐเนี่ยมีการกระเพื่อมเนี่ยต้องใจนะครับ
ก็อยู่ที่เราสองคน
เพราะเราซ้อมกันอยู่
เป็นอะไรกับเพื่อนสำหรับวันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องอาหารสุขภาพ
เอาไม่ได้กินข้าวเหรอ
โอ้หรือว่าฉุนเหมือนกันเลย ก่อนอื่นเราต้องถามคุณแชมป์อย่างนี้ก่อนว่าอาหารสุขภาพสำหรับคุณแชมป์เนี่ย รูปร่างหน้าตาประมาณไหนคุณเคยกินไหมด้วย
เคยกินครับผมมาเคยกินอาหารสุขภาพอยู่เมื่อนั้นสักประมาณ 3-4 ปีที่แล้วกินตอนนั้นกินได้ประมาณ 2-3 วันแล้วก็รู้สึกว่าตัวข้าวกับเนี่ยมันไม่กลมกล่อมมันกินยากแล้วก็มันต้องสั่งมาเป็นชุดๆใช่ไหมแล้วมื้อหลังๆมันไม่อร่อย
คราวนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิวัฒนาการของอาหารคลีนกับเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วของคุณอ่ะมันมาไกลมากแล้ว
มาไกลมาก
มันมา ใช่มันมาไกลมากเลยไม่มันมาจากนราธิวาสพูดตรงอะไร
มาจากเชียงใหม่ ผมเล่นกัน
มันเริ่มมีหลายๆอย่างเป็นทางเลือกให้เรานะเพราะจริงๆเราเดินเข้าไปในเซเว่นเราก็จะเห็นค่อนข้างเยอะแล้วมันจะเป็นไส้กรอกอกไก่บ้างแหละไออาหารคลีนบ้างแหละ
หรือน้ำปั่นสุขอันนั้นบ้างแหละ
เอาน้ำปั่นเซเลปี้บ้างแหละเยอะแยะก็คืออาหารคลีนเนี้ยมันค่อนข้างจะมีพัฒนาการเยอะรวมถึงเครื่องปรุงด้วยไม่ว่าจะเป็นกะทิธัญพืชน้ำปลาโลโซเดียมหรือว่าน้ำตาลที่เป็นคล้ายๆกับหญ้าหวานที่เป็นสารทดแทนความหวาน นะ
ย่าหวานแล้วมันจะลดยังไงวะ
จริงๆหญ้าหวานนะรสชาติเหมือนน้ำตาลเลยแต่มันไม่มีแคลอรี่
อ๋อ
ใช้คำนี้ดีกว่าถ้าคุณเคยกินโค้กซีโร่หรือว่าโค้กไลท์อะไรอย่างเงี้ยเป๊ปซี่แม็กอะไรอย่างเงี้ยมันก็ลักษณะพวกนั้นก็คือคุณรู้สึกว่าเหมือนยังได้กินน้ำหวานอยู่แต่มันแค่ไม่มีแคลอรี่
เคย
มันเลยทำให้อาหารสุขภาพอ่ะ มันค่อนข้างจะดีกว่าเดิมแล้วใช้คำนี้แล้วกัน
ได้
เนาะแต่จริงๆมันมีประวัติมาอย่างยาวนานเว้ยย้อนไปเมื่อสมัยเมโสโปเตเมีย
โอ้
ยุคนั้นเนี่ยข้าวสารเนี่ยไม่ใช่ข้าวสารเรียกว่าการปลูกข้าวมันยังน้อยอยู่ คนให้ความสำคัญกับการปลูกผักกับเลี้ยงสัตว์
ได้ดูดีนะดูดีเนี่ย
ใช่ สุดยอดนะหลังจากนั้นมีชาวนาอยู่บ้านหนึ่ง เขาก็รู้สึกว่าเขาต้องทำแบบ ข้าว ปรากฏว่ามีเนื้อสัตว์ที่ปลิวลอยเข้าไปใน มีวัวอยู่หลังบ้านหนึ่งตัว
เออ แล้ว
เขาก็เลย เอาวัวตัวนั้นน่าสงสารมากเขาก็เลยเอาวัวตัวนั้นมาประกอบอาหาร
อืม อืม
เขาคิดว่าครอบครัวเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่มีประมาณ47คน
โหนี่ครอบครัวหรือหมู่บ้าน
ใหญ่ไหม ใหญ่ไหมเหมือนเขาก็เลยเอาจะมาทำอาหารปรากฏว่าในมื้อนั้นด้วยข้าวสารมันน้อยไม่ตรงตามฤดูกาล
อืม
เขาก็เลยทำกับข้าวออกมาในจานนั้นปรากฏว่ามันมีข้าวค่อนข้างน้อยและเนื้อสัตว์ค่อนข้างจะเยอะ
โอ้วัวทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิด
ใช่เขาก็เลยก็อุ้ยตอนนั้นเขาก็ทำอะไรดีนะเขาคิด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 ปรากฏว่าเขาเลยอยากจะทำผัดกะเพรา
กะเพราวัว
เนื้อใช่หันกลับไปอุ้ยน้ำมันไม่มีทำยังไงดีวะลูกก็เริ่มหิวข้าวแล้วก็พ่อพ่อผมหิวข้าวอย่างเงี้ย เขาก็เลยน้ำเปล่าแล้วกันเอาน้ำเปล่ามาผัดเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จแล้วออกมาเป็นอาหารที่ข้าวน้อยแล้วก็เนื้อสัตว์เยอะ กินเข้าไปปุ๊บปุ๊บโอ้โห พ่อรสชาติมันค่อนข้างดีเลยแล้วทำให้ลูกเขาค่อนข้างจะหุ่นดีมีซิกแพค
จากน้ำหนัก200
เติบโตใช่เติบ200เหลือประมาณ 40พวกก็กินอาหารข้าวจานนั้นอ่ะ
เฮ้ย โหแม่งโคตรเวอร์
มันเลยเป็นที่มาจากเมโสโปเตเมียไงลากมาถึงปัจจุบันก็คืออาหารคลีนที่เรากินอยู่ทุกวันนี้
เอาจริงๆอันใช่ก็เรื่องจริงไหมเนี่ย
ไม่ใช่เลย ไม่มีมูลเลยคุณรู้จักหมีเข้มไหม
เฮ้ยนี่มันหมีเข้มของเพจ
สองหมี
สองหมี
พาเพลินดำเนินสะดวก
พาเพลินดำเนินสะดวก ผมตามเขาอยู่
ใน Facebook
ผมตามเขาอยู่เลย
เขาว่าคนนี้ค่อนข้างจะเชี่ยวชาญเลยในหลายๆเรื่องเลย
แล้วเขารู้เรื่องอาหารคลีนด้วย
ใช่แล้วจะไปดูเขากัน
โอเคครับได้
ไป เข้าสู่ช่วง30วินาทีมีสาระกับผมหมีเข้ม5สิ่งที่คุณควรรู้กับการกินอาหารสุขภาพ 1. วัตถุดิบต้องมาจากธรรมชาติ 100% อาหารสุขภาพที่ดีต้องไม่มีผงชูรส การปรุงแต่งต้องไร้น้ำมันไร้ทรานแฟตและที่สำคัญแคลอรี่ต่ำ รสชาติอาหารต้องอร่อยถูกสุขลักษณะ
โอ้โห
เป็นไงถือว่าหมีเข้มเขาให้ข้อมูลด้านอาหารสุขภาพนี่ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลย
โอ้ให้ดีมากเลยขนาดผมกินไปดูเขาไปเนี่ยแบบว่าขนาดแค่กินอาหารธรรมดาฟังเขานะผมยังรู้สึกสุขภาพดีเลย
หมดจานด้วยหมดจานแล้ว
น้ำหมด <laughs> ข้าวผมมันอาจจะหมดแล้วแต่มันยังมีข้าวยังไม่หมดอยู่บนโต๊ะ
ไม่ยากเท่าไหร่ ใช่ ขอเบอร์ อย่าบอกอย่างนั้น <laughs> คุณแบบอะไรจะแยกผมกินยังไงไม่รู้
<laughs> คุณคิดไปเอง
ไม่แต่ช่วงนี้กินร่วมกันไม่ได้ต้องบอกก่อนใช่เพราะว่าไงก็ต้องกินร้อนช้อนกลางล้างมือ
เออใช่ใช่ใช่ ใช่ครับแล้วช่วงนี้โรคระบาดเยอะแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วย
ใช่ครับ
แต่ถ้าผมอยากกินทำไง
สามารถสั่งได้ที่ Line Official โคยาตุ @xlabfood ทั้งหมดตอนนี้มี13เมนู
อ่า
ถามว่ามีเยอะไหมเอาจริงก็อาจจะยังมีไม่ค่อยเยอะก็พูดกันตามตรงแต่
ผมว่าก็เยอะแหละ
ที่ได้ยินมานะแบบนึกๆในหัวนะเหมือนเปิดมาไม่นานแต่ออเดอร์เยอะมาก
ถ้าขายดีผมสั่งไปเนี่ยก็ต้องรอคิวนานไม่ได้กิน
เดี๋ยวขอนึกก่อน เหมือนแบบ
ทำไมทุกอย่างอยู่ในหัวคุณตลอดเลยเนี่ย
เหมือนผมเตรียมมาไง เดี๋ยวนึกก่อนคือเขาบอกว่าจริงๆอ่ะออเดอร์ทุกออเดอร์ไม่นานกี่ออเดอร์เขาก็รับเพราะเขาทำทุกเช้าสดใหม่ทุกเช้าหอมอุ่นจากเตา
ทุกวัน
ทุกวัน
แหม
แล้วก็ส่งตอนเที่ยง
คุ้นๆนะสโลแกนมันแบบว่าและครัวย่าตู้เนี่ยใช้วิธีเหมือนคุณหมีเข้มเขาบอกไหม
จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าครัวย่าตู้เนี่ยพัฒนาจากคุณหมีเข้มขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยนะ
อีกเลเวลหนึ่งเลย
ใช่เขาบอกว่าเจ้าของเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาและโภชนาการด้วย
เอ้ยดูดีมีสกุลรุนชาติสุดๆ
ใช่คือพอเขามีเรื่องนี้นะสิ่งที่สำคัญเลยครัวย่าตู้เนี่ย เรียกว่าวัตถุดิบ ส่วนประกอบต่างๆเนี่ยคุณมั่นใจได้เลยว่ามันอาหารสุขภาพแน่นอนเขาใช้เครื่องปรุงโซเดียมต่ำไม่ใช้ผงชูรสไม่มีวัตถุกันเสีย
ผมได้ยินมาว่าเขามีเมนูที่เป็นกะทิด้วย
ใช่เมนูเรียกว่า signature ของเขาเลยว่าเป็นเมนูที่ขายดีที่สุดตอนนี้
กะทิเนี่ยนะ
คือพะแนงหมู
มันจะคลีนยังไง
ด้วยความสามารถของเจ้าของร้านเนี่ยที่เป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ย
ชงเขาจังเลยนะเนี่ย
โอ้โหเขาถือว่าเก่งนะหล่อวันนี้เก่งนะหล่อเลย เขาเนี่ยได้นำวัตเขาเรียกว่ากะทิธัญพืช กะทิธัญพืชเนี่ยมาเป็นส่วนประกอบในการทำแกงกะทิ
กะทิธัญพืชนะครับ
ใช่มันทำให้ ปริมาณ fat ที่ไม่จำเป็นกับร่างกายเนี่ยมันมีปริมาณที่น้อยลงและปริมาณ fat ที่จำเป็นต่อร่างกายเนี่ยสูงขึ้น
วัตถุดิบ
และที่สำคัญนะครับครัวย่าตู้เนี่ยยังให้อัตลักษณ์ความเป็นไทยอย่างครบถ้วนด้วยก็คือเรียกว่าเครื่องแกงพริกแกงอะไรเนี่ยมันยังมีความเป็นอาหารไทยอย่างครบถ้วนสำหรับใครที่อยากซื้อ
อ๋อ ต้องยังไงย้ำอีกทีหนึ่ง
ย้ำอีกทีนึง เข้าไปที่ Line Official กด @xlabfood หรือ Facebook Page ครัวย่าตู้ by xlab food ด้วย
สามารถ search ใน Facebook ได้เลย
ใช่และที่สำคัญคุณแชมป์
อีกสำคัญหลายรอบแล้วเนี่ย
สำคัญหลายสำคัญเพราะของมันดีก็ต้องมีหลายสำคัญ
โอเคครับ
ใช่ราคากล่องละ69 บาท
เฮ้ยถูกตอนผมกินมันประมาณ100ประมาณ 89 109บาท
ใช่ก็ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราวันนี้
อีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ที่ทำให้คลิปนี้ลื่นไหล
นะครับ
และก็อิ่มอร่อยกันด้วยสำหรับครัวย่าโต๊ะ
ได้ครับผม อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วพบกันใหม่ในรายการเปลี่ยนที่นั่งสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ
Pilot Chain.
ไม่ช่วยกันบ้างเลยเหรอ
เก่งมาก
เอามากินเลย